โรคไตหลายท่านนะคะ ก็มักจะมีอาการคัน ซึ่งอาการคันในโรคไตก็มีได้จากหลายสาเหตุ สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพ 24 เจลทีวี สถานีคนรักสุขภาพ 24 ชั่วโมงค่ะ โรคไตหลายท่านนะคะ ก็มักจะมีอาการคัน ซึ่งอาการคันในโรคไตก็มีได้จากหลายสาเหตุ เช่น อาจจะเกิดจากการที่ต่อมเหงื่อ ต่อมไขมันนะคะฝ่อลง ฟอสฟอรัสในเลือดสูงนะคะ เพราะว่าโรคไตยิ่งระยะท้ายๆ การกำจัดแร่ธาตุฟอสฟอรัสจะทำได้ไม่ค่อยดี มักจะมีปัญหาในเรื่องของฟอสฟอรัสคั่งและสูงขึ้นได้ง่าย หรือในคนที่ฟอกไตแล้วนะคะ อาจจะเกิดจากการที่เราฟอกไตได้ไม่เพียงพอ ก็อาจจะเป็นสาเหตุได้ค่ะ หากใครมีอาการคัน การดูแลตัวเอง เบื้องต้นมาแนะนำกันค่ะ 1 เลย ถ้าฟอสฟอรัสในเลือดสูง ก็แนะนำว่าให้เราหลีกเลี่ยง หรือลดอาหารที่มีฟอสฟอรัสสูง เช่น นม ผลิตภัณฑ์จากนม ไข่แดง ผลิตภัณฑ์จากไข่แดง ถั่ว ธัญพืช ข้าวกล้อง อาหารแปรรูป อาหารสำเร็จรูปต่างๆ รวมทั้งอาหารรสจัด และก็เครื่องดื่ม ไม่ว่าจะเป็นชา กาแฟ น้ำอัดลม และแอลกอฮอล์ด้วยค่ะ 2. สวมใส่เสื้อผ้านะคะที่โปร่งสบาย เช่น ผ้าคอตตอน จะช่วยลดอาการระคายเคือง แล้วก็ทำให้ระบายอากาศได้ดีด้วยค่ะ 3. พยายามไม่อาบน้ำร้อนแล้วก็บ่อยจนเกินไป ควรใช้น้ำอุณหภูมิปกติ เพื่อไม่ให้ผิวนะคะสูญเสียความชุ่มชื้นจนมากเกินไปค่ะ 4. เลือกใช้สบู่ที่ไม่ก่อให้เกิดการระคายเคือง อย่างเช่น สบู่เด็กหรือสบู่สำหรับผิวที่แพ้ง่าย ก็จะอ่อนโยนกับผิวมากกว่าค่ะ และ 5 นะคะ เราควรที่จะตัดเล็บให้สั้น และดูแลเล็บให้สะอาดอยู่เสมอ เพื่อป้องกันการเกาจนเกิดแผลถลอกขึ้นนั่นเองค่ะ และ 6 นะคะหมั่นทาโลชั่นทันทีหลังอาบน้ำหรือขณะที่ผิวยังหมาดๆอยู่ เพื่อที่จะช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นได้ดีค่ะ และหากอาการคันไม่ดีขึ้น เราไม่ควรที่จะไปซื้อยาแก้คันมาทานด้วยตัวเองนะคะสำหรับคนที่เป็นโรคไต แนะนำว่าให้ไปพบคุณหมอจะดีกว่า คุณหมอก็อาจจะให้ยาต้านฮิสตามิน บางรายที่อาจจะมีอาการคันมากๆได้ เพื่อช่วยลดอาการคันค่ะ อาจจะใช้การฉายแสงอาทิตย์เทียม มีความปลอดภัยสูง แล้วก็ลดอาการคันได้ดี แต่ต้องไปทำที่โรงพยาบาลค่ะ อย่างน้อยสัปดาห์หนึ่งประมาณ 2 ครั้ง และอาจจะต้องใช้เวลาหลายเดือนกว่าจะหายสนิทค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้วิธีการแก้อาการคันในโรคไตเบื้องต้นด้วยตัวเอง ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามความรู้ดีๆแบบนี้ได้ในช่อง 24 Gel TV สถานีคนรักสุขภาพ 24 ชั่วโมงค่ะ